ก็เป็นคู่รักคนบันเทิงที่น่ารักมุ้งมิ้งอีกคู่หนึ่งสำหรับความสัมพันธ์ของนักแสดงหนุ่มนนกุลชานนท์และนักแสดงสาวแอฟทักษอรที่ดูเหมือนว่าเขาสองคนช่วงนี้จะตัวติดกันแบบสุดๆไปไหนมาไหนด้วยกันแทบจะตลอดเวลาจนด้านแฟนๆแซวเตรียมตัวซ้อมๆทดลองใช้ชีวิตคู่อยู่หรือเปล่าคะถ้าเป็นแบบนี้ปีหน้าลั่นระฆังประตูวิวาห์เลยดีไหมที่ช่วงนี้แอฟและนนกุลก็ไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่ต่างประเทศที่ปรากฏภาพชัดเจนแอฟเข้ากันได้ดีกับครอบครัวของนนกุลแบบสุดๆและดูเหมือนว่าทริปนี้นนกุลจะต้องใจละลายแน่ๆเพราะแอฟมีมุมหวานออดอ้อนนนกุลที่ล่าสุดเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมานนกุลได้ลงภาพสวีทหวานกับแฟนสาวแอฟทักษอรสองต่อสองที่เป็นการขับรถเที่ยวชมวิวรอบๆที่หวานมากค่ะหรือทริปนี้จะเป็นการเตรียมฮันนีมูนล่วงหน้าหรือเปล่า ด้านแอฟทักษอรก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าอยากไปอีกงานนี้แฟนๆก็แซวกันกระจายนั่นมันประโยคบอกรักโดยไม่มีคำว่ารักหรือเปล่าหรือที่มีแอบลุ้นเบาๆถ้าไปด้วยกันอีกทริปนะต้องมีข่าวดีแบบคู่พี่ลูกน้ำแล้วล่ะค่ะก็ไม่แน่นะคะชัดเจนว่าครอบครัวของทั้งสองฝ่ายเข้ากันได้ดีความรักลงตัวและเป็นรักที่มีความสบายใจให้กันปีหน้าต้องมีข่าวดีรอคู่นี้อยู่แน่ๆค่ะ